เอาสวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม วันนี้นะครับ หาอยู่หากินนะครับ สิพามาเกี่ยวเขาพี่น้อง <laughs> เกี่ยวเขาเจ้าของไงแหละครับผมวันนี้จ้างคนครับ จ้างคนเกี่ยวเขาเก้าคนครับผม หน้าซีไรครับจ้างคนเก้าคน มันสีเหลี่ยวครับพี่น้องมาเบิ่งครับมาหนึ่ง มาติดตามน้ำกันพี่น้อง ลงแขกมันนี้พี่น้องลงแขกเกี่ยวเขาด้วยครับเด้อ มาครับพี่น้องมาเบิ้งครับผมมาเบิ้ง เป็นยังไงครับวิธีเกี่ยวเขาครับผม เขาลุยน้ำท่านเขาเจ้าว่าเขามีขี้ตม <laughs> มันสิเลี้ยวไงวะพี่น้องมื้อนี้ ไปครับ ไปเบิ้งน้ำกันพี่น้องครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดเครื่องเครื่องดนตรีสู้เบิ้งครับผม สิเฮ็ดปีครับปีเป่าสุเป่าสุฟังพี่น้อง เฮ็ดปีครับผม นี่นี่นี่ครับนี่ กอเขาพี่น้องกอเขาครับ นี่พี่น้องนี่นี่นี่ เร็วนะครับ ลองหน้ามึงหน้านี่ นี่ครับผมนี่นี่ ปีครับเป็นปี เครื่องดนตรีครับผมนี่ ปั๊บปั๊บ อ๋อ มาตรฐานพี่น้องมาตรฐานครับผม ไปครับผมไปเบิ้งพี่น้อง เกี่ยวเขาโซ่พี่น้องกัน <laughs> ตาขอดอยู่เนี่ยฮะ นะครับผม ก็เลยงามเมื่อไหร่ครับ โอ้โหส่งไป ดีเนาะ ถึงส่งมาได้ลุยหน่อยนึง
มา
สามมือผ่านไปครับพี่น้อง เขาแห้งแล้วครับผม มีผ้ามามัดเขาเด้อครับไปให้เนเด้อ มาพี่น้องมาเบิ่งกันพี่น้องเด้อ
โอ้ก็สิได้มัดแต่ข้างหลังนั่น แบบไหน เอาเป็น เอาที่ดึง
นี่เอามันดังแก๊สเลยพี่น้อง ค่อยแน่นครับผม
ยื่นยื่นไปทางไอ้ เจ้าของเกี่ยวลงใต้ เพราะว่าไงจะเอาทางใต้ขึ้นมา
โอ้บ่ได้มัดเขาหลายปีแล้วครับพี่น้อง มามามาเบิ่งนะครับเด้อ มันคือบ่นี่
ว่ามันก็หลังก็คือแล้ว
ฮะ
ต่อมัดเลย โอ้เชือก ก็ถึงก็ให้
มาพี่น้องมาเบิ่งมืออาชีพมัดก่อนพี่น้อง <laughs> นี่ครับผม วิธีการมัดเขาครับผม หลังจากที่ห้องเกี่ยว แล้วแล้วครับ สามมือที่ผ่านมา นี่นี่มามัดครับผม เอาแหงแล้วพี่น้อง นี่ครับมัดเขา
เห็นครับ
ไม่ค่อยเห็นนะครับซุมือนี่ซุมือนี่เขาเจ้าเอารถเกี่ยวครับผม นี่ครับวิธีดั้งเดิมครับผม เกี่ยวเขา เกี่ยวเขาแล้วก็มัดครับผม มัดแล้วก็มืออนตากอีกแดดหนึ่งครับ ตากแล้วก็ มือแรงใบๆมากก็กู้ครับผม นี่เขาอยู่ท่าพี่น้องมาเบิ่งกันมัดเขากันครับผม
เข้าไปห้องนี่
นี่ครับพี่น้องนี่
กันครับ
นี่ครับ ต้องมีเทคนิคด้วยครับเด้อเนี่ย
นี่
มีเทคนิคครับผม ผู้เฒ่าผู้แก่คน สอนมากครับตะกี้ ครับ
ไปกินของตักนี่จ้ะ
โอเคครับพี่น้อง
ถ้าไปมันก็จะหาย
ขนเขาเด้อครับพี่น้องเด้อเห็นนี่เด้อ หลังจากที่เฮามัดแล้วครับ ขนครับไปให้นี่ ขนใส่ล้านไปสีครับผม นี่ครับลุยตมมาเลยเมื่อนี่
เอาสุดท้ายยังไงฮะน่ะ เอาเอาเจ้าไปเอาพูด
ฮะพี่น้องมาเบิ่งนำกันครับผม
เจ็บ
<laughs> มาครับพี่น้องเขาขึ้นเล่าแล้วครับเด้อให้นี่เด้อ สีเรียบร้อยแล้ว
อะไร เว้ยเว้ยเว้ยไปทำซุยแล้วนะ
เอาหลอดไฟที่ใส่อยู่ในคุณบ่ นี่ครับผม เอาขึ้นเล่าพี่น้อง สีแล้วแล้ว
มองอะไรอ่ะ
โอ้นานฟังเสียง โอ้ยกเดียวเลยตัวไหน
เอายกเดียวไอ้ล่ะเฮ็ดหลายตอนหลาย
เดี๋ยวบอกเก็บพิมพ์ เดี๋ยวบอกเก็บพิมพ์
เทละเทแล้วนะเราเนี่ย โอ้ยรถคิวก็ไปเชียงหลัง
ติดมาเราเนี่ย
เต็มแล้วสองงง
มาเยอะนั่นหัวหน้าเนาะ
เออ เสียง
มาอีกแล้วบ่ตอนที่สองมาเลย ถึงสอบเบาแล้ว